เพื่อให้ไม่พลาดคลิปและสินค้าใหม่ๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้มีกล้องยิงไวเข้ามาใหม่นะครับ จากแบรนด์ WESTHUNTER นะครับ จะเป็นในส่วนของรุ่นนะครับ HD-S นะครับ 1.2-6x24 IR Pro นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น Pro นะครับ เดี๋ยวเรามาชม body กันเลยนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นสีออกน้ำตาลนะครับผมสีคล้ายๆ สีกาแฟนะครับ ตัวนี้นะครับตัวนี้เหมาะกับสายล่ามากๆเลยนะครับ นี่นะครับ body ของเขานะครับ เบื้องต้นนะครับ ผมนี่นะฮะ สวยงามมากนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ข้างล่างก็จะเป็นเลข serial number ของกล้องนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับออกแบบมานะครับ หน้าเลนส์นะครับ 24 มิลนะครับ ตัวนี้จะมุมมองกว้างนะครับ แล้วก็มองได้ค่อนข้างกว้างนะครับ แล้วก็เข้าตาไวมากนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับสามารถนะครับ ใส่ท่อบังแสงได้ด้วยนะครับ ตัวนี้มีท่อบังแสงแบบรังผึ้งนะครับ แถมให้นะครับ นี่นะครับ ใส่เข้าไปแบบนี้เลยนะครับ สมาชิก นี่นะครับ ใครที่ออกแดดจ้าๆนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ผมก็ช่วยถนอมสายตาของท่านได้เยอะมากนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ท่อจะเป็นท่อ 30 มิลนะครับ ท่อใหญ่มองง่ายสบายตานะครับ เป็นท่อมาตรฐานนะครับ สมาชิกนะครับ ตัวนี้ สามารถซูมได้นะครับ 1.2 เท่านะครับ ถึง 6 เท่านะครับ ตัวนี้นะครับผม การปรับบนล่างซ้ายขวาจะเป็นแบบปรับในนะครับ set zero ได้นะครับ สมาชิกตัวนี้นะครับ นี่นะครับผม จะเป็นแบบปรับในนะครับ มีสเกลบอกด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ ทั้งบนล่างแล้วก็ซ้ายขวาเลยนะครับ เหมือนกันนะครับ ตัวนี้นะครับผม แล้วก็ด้านข้างนะครับ ก็จะสามารถเปิดไฟในเส้นเล็งได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ไฟก็จะมีด้วยกัน 5 ระดับนะครับ สามารถเปลี่ยนถ่านตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ แกะออกมาเปลี่ยนถ่านได้นะครับ เวลาถ่านหมดนะครับ สมาชิกนะครับ ก็เปลี่ยนเสร็จนะครับ ก็หมุนเข้าไปแบบนี้นะครับ ตามเข็มนาฬิกานะครับ กล้องตัวนี้นะครับ ผมสามารถปรับสายตาได้นะครับ สมาชิกตัวนี้สามารถปรับสายตาได้นะครับ แถมก้านปรับซูมให้นะครับ ตัวนี้สามารถถอดออกได้นะครับใครไม่ชอบถอดออกได้นะครับ ใครชอบก็ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ จะได้ปรับซูมง่ายนะครับ สมาชิกนะครับ นี่นะครับ body เบื้องต้นนะครับ ระยะการมองเห็นนะครับ ก็จะเริ่มต้นตั้งแต่นะครับ 10 เมตรนะครับ ถึงประมาณ 60 เมตรเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ สวยมากนะครับ เดี๋ยวเราไปชมเส้นเล็งกันนะครับ นี่นะครับ เส้นเล็งลักษณะดังภาพนะครับ ผม เผื่อ dot ได้นะครับ ผมตัวนี้นะครับเผื่อกระสุนตกได้นะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ เส้นเล็งคมชัดนะครับ ตัวนี้นะครับผม โอเคนะครับผม สำหรับตัวนี้นะครับของแถมนะครับก็มีนะครับถ่านแถมให้2ก้อนนะครับ แล้วก็จะมีระดับน้ำตั้งกล้องนะครับ อันนี้ทางร้านแถมให้นะครับ คู่มือเอกสารการใช้งานนะครับผ้าเช็ดเลนส์1ผืนนะครับ แล้วก็จะมีขาจับรางนะครับ แบบ 11 มิลทรงสูงนะครับ หรือท่านไหนที่ใช้แบบ 20 มิลบอกทางร้านได้เลยนะครับ ทางร้านมีให้บริการนะครับ เลือกได้1แบบนะครับผม แล้วก็ทางร้านจะแถม เลเซอร์นะครับ เลเซอร์ชี้เป้านะครับ ตัวนี้นะครับใช้งานได้จริงนะครับ ปรับบนล่างซ้ายขวาได้นะครับ ตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ แถมให้ อีก1ตัวนะครับ คุ้มๆเลยนะครับ ตัวนี้ก็250 บาทแล้วนะครับสำหรับเลเซอร์ตัวนี้นะครับ แล้วก็ฝากระดกนะครับ แบบ pop-up นะครับ แถมให้1ชุดนะครับผมนี่นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ให้ชมนะครับ นี่นะครับ ใส่แล้วก็จะสวยแบบนี้นะครับ นี่นะครับ แบบ pop-up นะครับ ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ดีดแบบนี้นะครับ ดีดแรงๆเลยนะครับ นี่นะครับ แถมให้นะครับอีก1ชุดนะครับผม เซตนี้นะครับ ราคานะครับจะอยู่ที่ 2,600 บาท รวมจัดส่งฟรีนะครับ ย้ำราคาอีกรอบนะครับ ราคาจะอยู่ที่ 2,600 บาท รวมจัดส่งฟรีแบบโอนนะครับผมเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม100 บาทนะครับ สินค้ามีรับประกัน1เดือนนะครับ หากเสียภายใน1เดือนหรือ30 วันทางร้านเคลมตัวใหม่ให้ทันทีนะครับกล้ารับประกันกันแบบนี้เลยนะครับผมหากท่านไหนนะครับสนใจสั่งซื้อสินค้านะครับ ติดต่อมาที่ Line ID นะครับ @jukpvp นะครับผม ID Line @jukpvp นะครับผม ไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับ ลองทักเข้ามาสอบถามกันก่อนได้นะครับสำหรับท่านไหนนะครับ สะดวกสั่งทางนะครับ Shopee Lazada นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับผมกดสั่งได้เลยนะครับสำหรับวันนี้รีวิวเท่านี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ